สวัสดีค่ะคุณอัญชลีคะ
สวัสดีค่ะ คุณถนอมและพี่อะไรนะชื่อไม่ชื่อนี่คนไหน
ค่ะ น้องมี่ค่ะน้องน้องมี่ค่ะน้องมี่ค่ะจิมมี่ค่ะ
พี่ผู้หญิงอ๋อน้องนิ่มค่ะ อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ถามเรื่องการต่อบัตรคนต่างด้าวเหรอคะถามให้ใครคะเนี่ย
เป็นกับคนรู้จักกันนะคะ
อ๋อค่ะ เขาเป็นแรงงานต่างด้าวสัญชาติอะไรคะ
ไม่ใช่ค่ะคือว่าเขาแต่งงานมานะคะ เขาแต่งงานมามีสามีเป็นหมอ หมออยู่โรงพยาบาลใหญ่แห่งหนึ่งนะฮะ
อืม
แล้วทีนี้สามีเขาเกิดเสียชีวิตเพราะรักษาโควิดนี่แหละค่ะ
ครับ
แล้วแต่จะมารู้ทราบได้ก็ประมาณสักเดือนร่วมเดือนสิบห้าวันประมาณนั้นเนาะ
ครับ
แล้วก็ คือน้องเขาโทรไปถามว่าทำไมสามีไม่กลับบ้าน
เดี๋ยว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 ครับพี่เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ ฟังดูไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าสถานะมี
อืมแต่งงานแล้ว
ไม่ไม่ไม่ใช่
คน
ใช่ไหมคะ
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะพี่เดี๋ยวก่อนพี่ยังฟังไม่จบ แล้วทีนี้เขาก็อยู่กับสามีใช่ไหมฮะพอสามีเสียชีวิต
เดี๋ยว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 ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวที่ผมจะถามผมจะถามพี่แป๊บหนึ่งคำว่าสถานะมีเนี่ยคือว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็คือจะถามงี้พี่ไม่ได้ว่าจะสรุปจบไม่ใช่ผมจะตั้งคำถามนะ
อ่าได้ได้ค่ะ
เอ่อ
ได้ค่ะ
คนไทยเนี่ยเป็นหมอหรือว่าต่างด้าวเป็นหมอ
คนไทยเป็นหมอค่ะ
สามี คนไทยเนี่ยเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
อ่าหมอคนไทยมีเมียเป็นคนต่างด้าว
ใช่ค่ะ
เออแล้วมันมีปัญหาอะไรอ่ะทีนี้เออเนี่ยเอาเริ่มจากตรงนี้เริ่มจากตรงนี้ครับ
คือว่า ตอนเนี้ยสามีเขาไม่ไม่เสียชีวิตใช่ไหมฮะ
อ่าคนไทยตาย
พี่สาวเขาอ่ะ
คนไทยตายใช่ไหมสามีคนไทยตายนะแล้วแล้วก็จดทะเบียนสมรสกันไหม
ใช่ ใช่ เขาไม่ได้จดค่ะ
ไม่ได้จดอ่าแล้ว
ตอนนี้พี่สาวเขาบอกว่าจะคัดรายชื่อเขาออก
พี่สาวก็ถึงคนไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าเขาอยู่ในทะเบียนบ้านใช่ไหมเพิ่มชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านคนไทยแล้วใช่ไหมภรรยาเขาที่เป็นต่างด้าวอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม แล้วเขามีลูกด้วยกันไหมอ่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี แล้วคัดออกแล้วคัดออกแล้วทีนี้คำถามคือ
คือตอนนี้บัตรเขาใกล้จะหมดอายุ แล้วสามีเขาเสียชีวิตเนี่ยเขาก็ไม่มีที่อยู่ใช่ไหมฮะเขาไปพักอยู่บ้านเพื่อนตอนนี้
อืม ครับ ครับ
แล้วทีนี้ทางพี่สาวเขาบอกว่า ถ้าจะให้ต่อทะเบียนก็คือต่อต่อให้แต่ว่าต้องหา หาผู้ค้ำอ่ะหมายถึงว่าคนที่แบบเป็นเจ้านายอ่ะ มาทำเรื่องให้
ทำงานนะนะใช่ไหม ใช่ไหมอ่า
แล้วทีนี้เขาก็ไม่เขาไม่เคยทำงานเลยค่ะเขาอยู่กับสามีมายี่สิบปีไม่เคยทำงานเลย
อืม
เขาอยู่แต่ในบ้านเป็นแม่บ้านแม่เรือน
เขาเป็นคนเขาเป็นคน เขาเป็นคนชาติไหนอะครับ
เขาที่คุยคุยเป็นคนพม่านะคะ
อืม คือหนึ่งคือไม่ได้จดทะเบียนสมรส
ใช่ค่ะ
เมื่อไม่ได้จดทะเบียนสมรสเนี่ยแต่ว่ามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านคนไทยถูกไหม
ใช่ค่ะ
มาเพิ่มชื่ออยู่ เดี๋ยวนั้นมันเป็นอยู่ในทะเบียนบ้านสีชมพูบัตรสีทะเบียนบ้านสีชมพูหรือเปล่าหรือว่าอยู่ในทะเบียนบ้านปกติเนี่ย
อันนี้ไม่ทราบนะเพราะว่าพี่สาวเขาเป็นคนดูแล
อืมทีนี้
พี่สาวฝ่ายชายเป็นคนดูแลค่ะ
ทีนี้ถ้าถ้าเขาไม่คัดออกเขาอยู่ได้ไหมถามตรงนี้ก่อน
เขาบอกเขาจะคัดออกเร็วๆนี้
เขาจะคัดออกไม่
เขาแจ้งมาแล้ว
ไม่ให้อยู่แล้วใช่ไหมไม่ให้อยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่ค่ะ
อืม ทีนี้คุณอัญชลีจะถามว่าไงอะครับถ้างั้น
อืม
จะถามว่าต้องการให้ความช่วยเหลือเขายังไงให้แบบเนี้ย
มันต้องไปดูระเบียบครับถ้างั้นนะอันนี้ต้องดูระเบียบว่าระเบียบมหาดไทยว่าไว้อย่างไร
ใช่ค่ะ เพราะเขาไม่มีนายจ้างนะ
ใช่เขาไม่มีนายจ้างผมเข้าใจว่าผมเข้าใจว่ามันอยู่ตามกฎหมายทีนี้
อืม
อยู่ตามกฎหมายและเป็นต่างด้าว นะครับ ทีนี้ระเบียบมันต้องมีกำหนดว่าคุณจะอยู่ในอยู่ได้ อยู่ได้แค่ไหน
ใช่ค่ะ
อยู่ได้ถึงไหนอยู่ได้กี่เดือนกี่ปีกี่วัน
ต้องดูรายละเอียดว่าเขาถือบัตรอะไรด้วยนะคะ
ใช
อย่างเช่นบัตรสีชมพู
เขาถือ่บัตรพาสปอร์ตพี่
ถือแต่
พา
อ๋
พาสปอร์ตเข้ามาแล้วไป
สปอร์ตกับเล่มชมพู
อ
ต่อเออแล้วไปต่อใช่ไปต่อไปต่อกี่เดือนอ่ะเก้าสิบวันไปต่อทีหนึ่งมั้งรู้สึกอ่ะ
อ๋อ ค่ะ ๆ
สามีแค่ต่อให้ตอนนั้น
อืม
อืมทีนี้ไม่มีสามีแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าจะช่วยอย่างไรเนี่ยถ้าเบื้องต้นอย่างนี้ผมว่าอย่างนี้นะ เขากับญาติของว่าพี่สาวสามีอ่ะต้องพากันไปติดต่อที่สำนักงานทะเบียนอำเภอ
อืม
นะครับที่ที่อยู่นะครับถามว่า เขาจะอยู่ต่อไปได้อย่างไร
อืม
ไปเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนคุณอัญชลี
อืม
ไปเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนให้รู้ก่อนว่าเราจะอยู่เขาจะอยู่ได้อย่างไรในประเทศไทยในเมื่อไม่มีสามีอยู่แล้ว
ค่ะ
หรือเขาจะต้องกลับสถานะกลับไปบ้านของเขาเลย เพราะลูกเขาก็ไม่มี
สถานะกับ
อืม
สถานะกับ กลับไปตอนนี้ก็ไม่รู้อยู่กับใครเพราะว่าไม่ทราบพ่อแม่อยู่เปล่าไม่รู้ตอนนี้เสียชีวิตหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
เรา ไม่ไม่ไม่เราอย่าไปเพิ่งสรุปอย่างนั้นนะอย่าเพิ่งไปสรุปอย่างนั้น
อืม แล้วในอนาคตเขาจะอยู่ไงอะคะเนี่ยอืม
เอาว่าเริ่มต้นกลับไป กลับไปทำให้ถูกก่อนไปตั้งหลักก่อนว่ามันจะอยู่ในสถานะแบบไหนอย่างไร
ค่ะ
กลับไปที่สำนักงานเขตอ่ะเขาจะตอบได้สำนักงานเขตครับ
สำนักงานเขตที่ที่ไหนฮะที่เขา
เราอยู่เราอยู่เขตไหนอะเราอยู่เขตไหนในกรุงเทพ นี่ลองดูสายด่วนทะเบียนราษฎร์หน่อยก็ได้
ค่ะ
เออโทรไปสำนักงานทะเบียนราษฎร์กระทรวงมหาดไทยก่อนก็ได้ครับ
จะได้รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อนะคะ
อืม
อืม
ใช่หนูก็งงเหมือนกัน หนูก็สับสน
มัน
หนึ่งห้าสี่แปด ค่ะ
หนึ่งห้าสี่แปดเหรอ
ใช่ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของทะเบียนต่างๆนะคะ
อ่า ครับติดต่อไปหนึ่งเบอร์โทรศัพท์สายด่วนหนึ่งห้าสี่แปดก่อนครับสายเบียนทะเบียนราษฎร์กรณีชาวต่างด้าวคนต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทย
อืม
นะครับ
เกี่ยวกับด้านทะเบียนแล้วก็
อืม
อ่า
ข้อมูลต่างๆนะคะ
ลองดูนะคุณอัญชลีครับสวัสดีครับ
อืมสวัสดีค่ะ